พนักงานสอบสวนคุมตัวสองตำรวจกองปราบปรามเครือข่ายอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่ถูกศาลออกหมายจับคดีรับส่วยบ่อนอาบูบาก้าฝากขังศาลอาญาผลัดแรกนะครับพร้อมกับคัดค้านการประกันตัว พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินควบคุมตัวพันตำรวจเอกวัชรพลทองล้วนผู้กำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามและพันตำรวจตรีจักรพันธ์ลีลานันทวงศ์สารวัตรกองปราบปราม สารวัตรกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาในข้อหาร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดและร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตกรณีรับสินบนระหว่างปฏิบัติหน้าที่ปราบปรามการพนันฟุตบอลออนไลน์หรืออาบูอาบาก้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มาขออำนาจศาลอาญารัชดาฝากขังผลัดแรก สิบสอง วันตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคมถึง สิบหก มกราคมเนื่องจากการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้น โดยท้ายคำร้องนะครับพนักงานสอบสวนได้คัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีสำคัญมีผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นจำนวนมากอีกทั้งเป็นคดีที่ได้รับความสนใจจากสังคมซึ่งหากผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวอาจหลบหนีได้ทั้งนี้มีผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับในคดีบ่อนการพนันออนไลน์อาบูบาก้ารวม สิบสี่ คนแบ่งเป็นตำรวจ สิบสาม คนและพลเรือน หนึ่ง คน ยังเหลือตำรวจที่ถูกออกหมายจับอีก ห้า คนและพลเรือน หนึ่ง คนที่ยังไม่เข้าพบพนักงานสอบสวน